ครับ วันนี้เราก็มาระยองเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ เนื่องจาก 2 เดือนที่ผ่านมานั้น ผมไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับผม เพราะเนื่องจากลูกค้าเข้าเยอะบ้างอะไรบ้างนะครับ มันไม่มีเวลาจริงๆ อันนี้จริงๆ คือคำว่าไม่มีเวลาเลยนะ ก็พอมาระยอง ผมก็มาอยู่ระยองได้อาทิตย์หนึ่งแล้วละ อาจจะอาทิตย์หนึ่ง 4-5 วันแล้วล่ะ ก็เครื่องจักรพังนะครับผม เครื่องจักรที่โม่หินพังบ้าง เหมืองหยุดบ้างอะไรบ้าง ยังไม่ได้โม่เลยนะครับ ตั้งแต่มาตั้งแต่ 15 วันนี้วันที่ 20 แล้ว ยังไม่ได้โม่กันเลยนะครับ วันนี้ก็ ทิศทางของช่องนะครับผมก็มันเป็นช่องส่วนตัวของผม ก็คืออัปเดตชีวิตส่วนตัวผม เล่นเกมบ้างอะไรบ้างไป ในชีวิตผมมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็มาอยู่ระยอง ก็จะพยายามถ่ายคลิปได้มากที่สุด เมื่อวานก็เปลี่ยนสายพานไป ไม่มีเวลาถ่ายอะไรเลยนะครับ ผมว่าต้องช่วยเขา ว่าช่างก็มีแค่สองคน ผมก็ต้องไปช่วยเขานะครับผม ถึงแม้เราจะขับรถเช้ามาก็ตักหินขายไป อะไรไปนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณที่ยังติดตามและรอกันนะครับ สวัสดีครับ